มันคูณเยอะมากครับทุกคน รวมเป็น ไอ้เหี้ย 9,600 แม่เจ้าเฮ้ยหัวร้อนมากนะไอ้คนที่บอกว่าเล่นแล้วเสียเล่นแล้วไม่ได้เนี่ยทำไมเราเล่นได้ตลอดเลยวะโอ้ยนี่มาดูนี่เล่นนี่เดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่ามันได้ไม่ได้มันได้มันได้มันได้เราต้องเชื่อมั่นว่ามันได้สิมันถึงจะทำได้ถูกไหมถ้าเราเชื่อว่าเราทำไม่ได้ตั้งแต่แรกอะใจห่อเหี่ยวเราก็รู้สึกว่าทำไม่ได้ก็คงไม่อยากเล่นแล้วใช่ไหมล่ะ
Okay.
เพราะฉะนั้นแล้วมาดูเดี๋ยวจะเล่นให้ดู ไป งบ 2,185 นี่คือเป็นทุนที่เคยเล่นไว้ได้นะจะบอกให้เคยเก็บไว้ไม่ได้ถอนเพราะว่าเราอ่ะยังไม่อยากถอนเนาะถ้าเราจะถอนมันจะต้องเป็นจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน <laughs> มั่วจริงๆเลยอ้าว เดี๋ยวไปดูกันวันนี้เล่นแบบหนักๆเล่นแบบใจๆว่ามันจะเป็นยังไงถูกไหมถ้ามีเงินพันเล่นเบ็ด100จะเป็นยังไงไปดูนะครับไปดู ว่ามันจะแจกเยอะแค่ไหนไปดูนะครับโบนัสเข้าไหมวายเข้าไหมมาดูก่อนก็แล้วกันก็แล้วกัน เห็นไหม คูณ2เข้าได้150เห็นไหมเมื่อกี้กด100ได้150ถือว่าคุ้มถูกไหมใช่อ่ะไปดูต่อ อ่ะรอบนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร ไปต่อ เห็นไหม9เข้าได้15บาทนั่นคูณ2ได้400เป็นไงเห็นไหมล่ะเงินเยอะเล่นเบ็ดเยอะก็ได้เยอะ อุ้ย วันนี้นึกว่าจะหัวร้อนและ ไม่ร้อนเด้อ อ้าวโบนัสเข้าไหม อ้าวมา เข้าเหอะเข้าเหอะวันนี้อารมณ์ดีเข้าหน่อยเข้าหน่อยตื่นเช้ามาอารมณ์สดใสอ้าว ห่วย ทำไมมันไม่ได้ เดี๋ยวนะเป็นคนหัวร้อนหรือเป็นไบโพล่ากันแน่เดี๋ยวโมโหเดี๋ยวหัวเราะไหนได้เท่าไหร่โอ้คุ้มครับคูณ3ได้550ครับทุกคนนี่คือข้อดีของการเล่นเบ็ดหนักนะครับทุกคนเขาจ่ายเยอะ ไปอ้าว เมื่อกี้ยังชมอยู่เลยก็เข้าให้หน่อย อ่ะ นับ2ที่ไม่เข้า เป็นไง อ้าวนับ3ที่ไม่เข้า ถ้าไม่เข้าอีกนะ โอเคใจชื้นขึ้นมาหน่อยมีโบนัสเข้าอยากได้โบนัสสักหนึ่งอันจะได้มาลุ้นกันเฮ้ยมาไหมมาไหมจะมาไหมจะเข้าไหมขออีกหนึ่งซองเฮ้ยเข้าเข้าเข้าทุกคนเข้าครับเย้ เชดเค เข้าครับ ไปฮะไปลุ้นด้วยกันเลยนะครับ ว่าจะได้คูณเท่าไหร่ครับตอนนี้ด้วยเกม Fortune Tree นะครับผมเป็นเกมที่รู้สึกว่าแจกดีมากเลยนะครับ เพราะว่าตัวคูณนั้นคูณเยอะจริง ๆ นะครับผมใครหมุนแล้วได้เข้าโบนัสนะครับ บอกเลยว่า รวย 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 โอ้ยไม่ใช่ครับ ไม่ใช่รวยนะครับผม รวย ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ไอ้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปมเปแล้วก็ให้รวยแล้วก็ให้รวยขอให้รวยแล้วก็ให้รวย เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้โห คูณ5คูณ2คูณ3คูณไป โอ้ย มาแล้วนะครับโอ้โหโอ้โหแจกตัวคูณครับโบนัสเข้าครับ อ้าว อ้าวดีจริงๆเลย โอ้ย ยิ่งทุนหนายิ่งเล่น bet เยอะยิ่งได้เยอะนะครับทุกคนดูเอาแล้วกันนะครับดูเอา คนไหนเป๋าหนักเล่นหนักก็ได้หนักนะครับโอ้โหจะได้เท่าไหร่ครับเนี่ย บอกเลยนะครับถ้าได้แบบนี้คือปิดเกมนะครับจบเลยนะครับพอครับ พอใจนะครับโอ้โหเกมนี้คือเขาเรียกว่าฟีเจอร์มันดีครับผมเขาเรียกว่าการออกแบบเกมมามันดีเนื่องจากว่าถ้าเราเข้าโบนัสเนี่ยมันคูณเยอะมากครับทุกคน100คูณ96ครับได้เท่าไหร่ครับรวมเป็น ไอ้เหี้ย 9,600 แม่เจ้าอูตายแล้วกูเสียงดังเกินไปไหมข้างบ้านจะด่าไหมเนี่ยโอ้โหได้11,800ครับทุกคน แม่งแจกดีสัสๆนะครับเกม Fortune Tree บอกเลยแนะนำเลยนะครับผมใครสนใจนะครับอยากเข้าไปดูนะครับลองเข้าไปดูเลยนะครับถ้าแม่งไม่ได้แบบนี้นะครับแม่งหัวร้อนไฟจะลุกครับไฟจะกินหัวนะจะกินหัวแล้วจะกินหัวขวดโอ้ไม่ใช่นะครับจะกินหัวเกมแล้วนะครับผมแบบเครียดมากแบบถ้า เล่น bet ใหญ่ขนาดนี้แล้วไม่แจกนะ ทุบเว็บทิ้งเลยนะครับผมแต่อันนี้เขาบอกว่าเป็นเว็บแท้เว็บตรงก็เลยลองเล่นดูก็เลยเล่นได้จริงว่ะอย่าบอกนะว่าผมเป็นหน้าม้าไม่ใช่ผมไม่ใช่หน้าม้าผมเป็นคนหน้าหมาแฮ่ไม่ใช่อีกแล้วเหมือนเคยนะครับผม เป็นคนเกาหลีเฮ้ยเป็นคนกีเหลาเฮ้ยเกาเหลากีหลีแฮ่ เหนื่อยไหม เหนื่อยบ้างเหนื่อยบ้างก็ดีนะ อ่ะไปดูเลยแล้วกันนะครับเกมนี้บอกเลยว่า Fortune Tree นะครับให้ดีจริงๆนะครับแต่อย่าเหนียว bet นะครับผมลองปล่อย bet ไปสูงๆดูแล้วเดี๋ยวมันจะมานะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมโบนัสเข้าหนึ่งทีคือได้เยอะมากจริงๆฟีเจอร์ของเกมนี้มันดีมากๆเลยนะครับผมแนะนำเลยนะครับส่วนใครที่อายุต่ำกว่า 20 ปีไม่ควรทำตามไม่ควรเล่นนะครับยังไม่บรรลุนิติภาวะแล้วอย่าเอาเงินพ่อแม่มาเล่นนะครับทุกคนเอาเงินส่วนตัวนะครับเล่นนะครับช่องนี้เอาเงินส่วนตัวมาเล่นนะครับผม ไม่เดือดร้อนนะครับผมและเพื่อความบันเทิง entertainment เท่านั้นเด้อดีล่าเอ้ย อ่ะขอตัวลาปิดคลิปไปก่อนนะครับขอถอนก่อนครับวันนี้ตั้งเป้าไว้ 10,000 นะครับได้ 11,800 พอใจแล้วนะครับแค่นี้ก่อนนะขอตัวไปถอนเงินก่อนจะไปตะและแตะแต่จ้า แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีบ๊ายบาย มั่ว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 